สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้อง บรรยากาศร้อนๆ ได้นี่ครับ ยำบักม่วงครับ ยำบักม่วง กินยำบักม่วงกันนะครับเด้อ ยำหลายอยู่ครับ แซ่บๆ เดี๋ยวอย่างเดียว มื้อนี้ปลาแดกตอน ใส่แต่น้ำมันครับ ตอนมันเบิด มาครับ กินกันครับ ใส่หัวหอม โอ้ แซ่บ แซ่บคักครับ มา มา กินนำกันครับผม นี่ว่ะ ครับ ครับ แซ่บหลาย มากินกันนะครับผม สวง มา มาครับ